ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ในพระธรรมของพระเจ้าในสดุดีบทที่ 95 ได้บอกไว้ว่า ในที่ลึกของแผ่นดินโลกอยู่ในพระหัตถ์ ของพระองค์ ที่สูงของภูเขานั้นเป็นของพระองค์ด้วย ทะเลเป็นของพระองค์เพราะพระองค์สร้างมันขึ้นมาและแผ่นดินก็เช่นเดียวกันเพราะพระหัตถ์ของพระองค์ปั้นขึ้นมาเถิดให้เราทั้งหลายเข้ามานมัสการและกราบลงให้เราทั้งหลายที่จะคุกเข่าเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์พระผู้ทรงสร้างชีวิตของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราจะใช้บทเพลงนี้ในการเตรียมใจของเราเข้าสู่การสรรเสริญและนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะครับในที่ลึกของแผ่นดิน
ที่ลึก ของแผ่นดิน
เป็นของพระองค์ณที่สูงของภูเขาอยู่ในฝีพระหัตถ์และทะเล
และทะเล จะสรรเสริญพระองค์ ทั่วแผ่นดิน นมัสการพระ
ในที่ลึกของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง
ในที่ลึก
ของแผ่นดินเป็นของพระองค์ณที่สูง ณที่สูงของภูเขาอยู่ในฝีพระหัตถ์และทะเล และทะเล จะสรรเสริญพระองค์ทั่วแผ่นดิน ทั่วแผ่นดินนมัสการพระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการ พระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์ พระเยซู องค์จอมราชา ของข้า ข้าจึงมานมัสการ ข้าจึงมา นมัสการต่อพระองค์ คุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์เพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระองค์พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ พระองค์เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา พระเยซู องค์จอมราชา พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์พระเยซู องค์จอมราชา ข้าจึงมานมัสการ ข้าจึงมา นมัสการต่อพระองค์ก้มกราบลง ก้มกราบลง คุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์เพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้า ข้าจึงร้องสรรเสริญแด่พระองค์พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ฮาเลลูยาข้าขอนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์พระเยซู องค์จอมราชา ของข้าจึงมานมัสการ ข้าจึงมา นมัสการต่อพระองค์ก้มกราบลง ก้มกราบลง คุกเข่าต่อหน้าบัลลังก์ เพราะพระองค์ทรงเป็น พระเจ้าของเพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเพราะพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ฮาเลลูยา เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าข้าจะร้องและสรรเสริญ ข้าจะร้องสรรเสริญแด่พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระองค์ พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ด้วยสุดใจของเรา พระเจ้าของข้านั้นยิ่งใหญ่ ข้าขอนมัสการพระองค์เพียงผู้เดียวทรงสมควรสรรเสริญ พระเยซูของข้ายิ่งใหญ่ เป็นผู้เดียวที่ข้าเทิดทูนขอพระเกียรติและพระสิริ ขอจงมีแด่พระเยซู พระเยซู พระเยซู องค์พระเยซู พระเยซู องค์จอมราชา ของข้า ในเช้าวันนี้ให้เราที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าให้เราทั้งหลายที่จะยกย่องพระนามของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่เราทั้งหลายจึงยกย่องและเทิดทูนพระนามของพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเราทั้งหลายจึงถวายเกียรติต่อพระเจ้าเราทั้งหลายจะสรรเสริญพระนามของพระเจ้า